ซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ทำไมร้านมือถือถึงสมัคร Gmail ให้ใหม่ เมลเดิมทำไมไม่ล็อกอินเข้าใช้งานนะคะ ถ้าเรามีเครื่องเดิมไปนะคะ ในการย้ายข้อมูลคือย้ายง่ายมากเลยนะคะ จะดูข้อมูลเก่าในตัวเครื่องเก่าได้เลย ถ้าไม่มีข้อมูลไป ไม่มีเครื่องเก่าไป เขาก็จะต้องตั้ง Gmail ให้เราใหม่ค่ะ ในการตั้ง Gmail ให้ใหม่นะคะ ถ้าล็อกอินเข้าใช้งานเฉพาะเครื่องเราเครื่องเดียวโอเค อันนั้นคือถือว่าปลอดภัยนะคะ ร้านเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาเนื่องจากว่าลูกค้าซื้อมือถือใหม่ ต้องการอยากให้ร้านลงโปรแกรมให้ จะลงโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ต้องผ่านเมล ถ้าไม่มี Gmail จะไม่สามารถดาวน์โหลดแอปได้นะคะ เขาก็โหลดแอปมานะคะ เขาก็สมัคร Gmail โหลดแอปให้เรียบร้อย เนื่องจากว่าจะได้ให้ลูกค้าล็อกอินเข้าใช้งานแอปได้ตามปกติค่ะ แต่ถ้ากลับมาบ้านเนี่ย เราตรวจเช็คดูได้นะคะ เมลที่ทางร้านตั้งให้ ถ้าเราไม่พอใจเรานำออกได้นะคะ ตัว Gmail นั้นปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยมี สอง กรณีค่ะ ถ้าร้านตั้งให้ หนึ่ง เมล หนึ่ง บัญชีใช้งานเฉพาะเราคนเดียว อันนั้นคือใช้งานได้ตามปกติค่ะ แต่ถ้าเมลนี้นะคะ ลูกค้ามีกี่คนก็ใช้บัญชีเดียวกันนะคะ เป็นเมลของทางร้านโดยเฉพาะเลย เอาไว้ใส่เครื่องให้ลูกค้าเพื่อที่จะโหลดแอป อันนั้นคือไม่ปลอดภัยนะคะ บางคนมาถึงก็เอาออก บางคนไม่ได้เอาออกใช้งานร่วมกัน การที่ใช้เมลเดียวกันนะคะ ข้อเสียคือเขาถ่ายรูปหรือเขาบันทึกรายการต่างๆ ผ่านเมลนั้นจะขึ้นแจ้งเตือนที่เราด้วย เพราะเมลนึงนะคะ สามารถล็อกอินได้หลายๆเครื่องนะคะ ถ้าร้านตั้งให้ใหม่นะคะ ใช้แค่เราคนเดียวโอเคอันนั้นคือปลอดภัย ตั้งให้เราคนเดียวคือปลอดภัย แต่เพื่อความสบายใจนะคะ เราอยากให้ปลอดภัยแน่นอน เราก็ทำการเปลี่ยนรหัสก็ได้ค่ะ เพราะส่วนใหญ่เมลเนี่ยถ้าเราตั้งมานะคะ หรือว่าเขาตั้งให้เรามาไม่ถูกใจเรานำออกได้เลยนะคะ ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานในตัวเครื่องเลยนะคะ Gmail นะคะ ในมือถือ Android จะใช้กี่เมลใช้กี่เครื่องก็ได้ เมลไหนไม่ถูกใจเรานำออกได้เลย การนำ Gmail ออกไม่ใช่ว่าจำรหัส Gmail จะนำออกไม่ได้ ลงชื่อออกจากบัญชีนะคะ ในโทรศัพท์มือถือนะคะ ในเมลในแอปต่างๆ ยืนยันด้วยรหัสผ่านหน้าจอ ไม่ได้ยืนยันด้วยรหัส Gmail นะคะ ใครที่คิดว่าเมลในตัวเครื่องนะคะ ไม่ปลอดภัยก็แค่เปลี่ยนรหัสผ่าน หรือถ้าเราอยากได้เป็นเมลส่วนตัว ทางร้านตั้งให้เราไม่ชอบเราก็นำออกได้เลยนะคะ ตัวแอปที่ดาวน์โหลดมาจากเมลไหนก็แล้วแต่ ใช้งานได้ตามปกติค่ะ โหลดผ่านเมลนี้นะคะ ใช้อีกเมลหนึ่งอัปเดตก็ได้นะคะ Android กับ iOS จะคนละอย่างกัน ส่วน iOS นะคะ ในตระกูล iPhone โหลดแอปนี้มาผ่านแอป A จะใช้แอป B ไปอัปเดตไม่ได้ค่ะ โหลดผ่านเมลไหนต้องอัปเดตผ่านเมลนั้นเท่านั้นนะคะ ในส่วนของ Android สบาย จะใช้กี่เมลก็ได้ เมลที่โหลดแอปตัวนี้มาเอาออกจากเครื่องไปแล้ว เราใช้เมลใหม่ก็ดาวน์โหลดได้ตามปกติค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าร้านสมัครให้มาใหม่นะคะ ก็เพื่อความสะดวกในการโหลดแอปเท่านั้น ถ้าเราไม่ต้องการที่จะใช้งาน เราต้องการจะใส่เมลเดิมก็ลงชื่อออกแค่นั้นเองค่ะ